สวัสดีครับผมนกฮูกจากช่องพัก gaming ครับ
ทำไมเสียงไม่เหมือนตอนแรกที่คุณเกริ่นขึ้นมาเลยล่ะ
ตอนที่เราสลบไป
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วพอลืมตาขึ้นมา เขาคนนั้น
เขากำลังจะทำไมเรา
เขากำลังจะ
ชุบปะ
ทำอะไรคะทุกคน
ชูมิ
บ้าบอที่สุดเลยแต่เสียดายนะทำไมเธอต้องขัดขวางฉันด้วยมีนา
พูดไม่เห็นภาพ สาธิตเลยดีกว่า
ทำไม
เฮ้ย
เราลงเราไปกันแล้วเราลง
เดี๋ยว ไอ้พวกนี้ก็ นอกสคริปต์กันตลอด
เขาอยากพูดนานแล้วเดี๋ยวเขาอึดอัด
เขาโดนแย่งหมดแล้วเนี่ยทุกฉาก
เดี๋ยวผม
ห้ามซ้ำนะ
ขอคุยกับเพื่อนๆผมสักครู่นะครับขอขอบคุณทั้งคู่นะครับที่ยังเหลือไว้ให้ผมสักหนึ่งเรื่องนะครับจริงโอ้ย
คุณเรื่องไหนดีครับคุณฮุกฮะ
ใครตามช่องผมมาจะรู้ว่าผมเป็นผู้เล่นสายกระทืบเจอหน้าเรากระทืบอย่างเดียวครับเราจะไม่ค่อยอ่านเนื้อเรื่องนะครับ
คุณไม่อ่อนโยน อ่ะ
แต่พอดีขอโทษนะครับเกมนี้ผมอ่านครับผมเป็นคนสายตาว่องไว
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอยากให้ฮิเมโกะกลับมามีชีวิตครับ ฝั่งผมก็มีอยู่เนาะ
ถ้าเกิดแบบว่าให้พวกเขามาพูดเฉยๆมันจะดูแบบ
มันไม่มีภาพป่ะ
พูดก็พูดได้มันมองภาพไม่ออก
ไม่มีภาพประกอบ
อะไรนะพี่ฮู้จะเปิดกาชาโชว์เหรอครับ
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
โอ้ย
หาคุณฮูจะเติมให้สี่คนเลยเหรอครับ
เอาเปล่าเอาเปล่า
เดี๋ยวนะเขาเติมให้เหรอ
เฮ้ย
เอาเปล่าเปิดกาชาเปล่า
เฮ้ย
อ่ะวันนี้ผมต้องได้ดวงพวกคุณอ่ะผมยังไม่ได้เปิดไลฟ์โคน
อ้าว แต่เขาเปิดวันนี้ไง
เซเล่เลย
เอาว่าเอาว่า
คุณจะเอาไร้คน
เอามาดิมาเปิดกาชามา
ล่าสังหาร
ใช่เพราะเดี๋ยวเราเตรียมไอดีให้เขาด้วย
ทีมงานขอบัตรเครดิตผมด้วยครับ
เดี๋ยว
แต่พอดีป่าฮูกอะบอกว่าป่าฮูกอะป๋ามาเองป๋าบอกเอาไอดีป๋าเลย
ก็คืออันนี้กำลัง login ID ทุกคนอยู่แล้วป่าฮู้กำลังตัดบัตรตัวเอง
บัตรตัวเอง
จนกว่าจะได้เซเลของทุกคน แล้ว
คือ
ไลท์โคนล่าสังหารเซเลขัดห้าเฮ้ย
โอ้ย ดูเพื่อนบ้าง
อ๋อ
โอ้ยเนี่ยถ้าแฟนเพื่อนมาเขารู้หมดเอาค่านมลูกมาเปิดกาชา
แล้ว
มา
เฮ้ยมาว่ะมีการยืมพลัง
ยืมชาร์จ
เดี๋ยวคุณฮูกนี่มันการันตีแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้น่าจะการันตีแต่
การันตีหรือยัง
ฮะก็น้องเขากดจะได้ไม่หลุดเลน
อ๋อ โอ้โห โอ้โหผมเห็นนะ ผมเห็นนะ
เห็นไหมวานจริงวานจริง
ไม่ทราบว่าสายฟรีมีเพชรอะไรได้ยังไงครับ
สายฟรีสายฟรี
อันนี้ฟาร์มจากระบบในเกมเลยใช่ไหมครับพี่
เฮ้ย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 
แล้ว
เฮ้ยผมเห็น ผมเห็นคุณดู เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย เอา โอ้โห อีกใบไหม เบิ้ลไหมเบิ้ลไหม
ทำไม MC เท่จังเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่ถึงเล่นตัวผู้หญิง MC เท่มาก
ทำไมใช้ผู้ชายแล้วมันทำไมใช้ทำไมใช้ผู้ชายแล้วมันทำไม
ผู้ชาย เท่มันเป็นเรื่องปกติ
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ผู้หญิงเท่มัน unique
แต่ผู้ชายเวลาน่ารักก็น่ารักนะพี่
อย่างเช่นใครครับคุณพูดชื่อแล้วคุณปทองใครครับที่น่ารัก
อย่าเลยแหมเดี๋ยวเสียอาการบนเวทีคงไม่ดีเท่าไหร่
เอ้ย ผมถาม
เอาคุณไป spoil เขาทำไมเขาไม่รู้ว่ามีชีวิตมีสองชีวิต
มันมีเขียนข้างบนพี่มันมีเห็นไหม
คุณมันมีสองจุดปะโท
สองจุดข้างบนนั่นนะพี่ UI พี่ศึกษา UI
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้
เฮ้ยเขารู้กันหมดแหละโถคนเล่นเกม
ผมดีว่าไม่รู้ ไปนะ
เขาไม่ได้สนใจพี่
นะครับเมื่อกี้คุยอะไรกันเหรอครับ
ไอ้ก็บอกอะไรวะไม่รู้เรื่อง
เกมมันอินจัดไงผมกำลังมันอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
พวกเพื่อนไม่เอาแล้วจังหวะเนี้ย
อะไรวะน่ะ
พวกเพื่อนไม่เอาแล้ว สัมภาษณ์แชมป์หน่อย
สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนจะสัมภาษณ์แชมป์คุณต้องสารภาพบาปก่อน
ว่า
งานที่แล้วถ้าใครดู AIS มานะครับน้องคือบอกว่าจะมาน้องหรือพี่
อายุ33
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็ต้องประกวดเวทีก็บอกว่า33 33ค่ะ
หน้าเด็กกว่ากูอีก คือ พี่เขาบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะมาตอน AIS ครับพี่แล้วเขาไม่มางวดนี้รักษาสัญญาดีมากครับ
สวัสดีค่ะน้องผู้
อ๋อมือถือของอยู่ ได้ผิดตัวนะเนี่ยวันนี้เขามาแล้วโอเคแล้วก็ได้แชมป์ โอเคทำไมรู้ข่าวสารก่อนได้ไงก่อนตอนที่มาแข่ง
รู้ได้ไงรู้จักผู้ค่ะค่ะเพราะว่านั่งดู streamer ทุกวัน
เดี๋ยวนะคือ stream เห็นใน stream แล้วก็มาเลยเหรอ
ใช่ ถ้าหอหอไม่มาคือไม่มา คือนั่ง
คือพูดง่ายๆคือคุณเป็นแชมป์เพราะว่าคุณดูช่องผมอย่างนั้นเหรอครับ
เป็น pro player ได้เพราะหอหอ
โอ้โหสุดยอดขอบคุณมากครับ และคือชุดนี่คือตั้งแต่รอบที่แล้วมีอยู่แล้วเหรอหรือว่า
อันนี้เน่าเน่ารอตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่
อ๋อชุดมีตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้ใส่
ไม่มีโอกาสใส่
มีช่องทางให้คนตามไปติดตามไหม
เป็นไวคิเลนะคะคอสเพย์เป็นเพจ Facebook ค่ะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นเล่นเฟซส่วนตัวมากกว่าค่ะ
มีช่องทางเดียวเนาะ
ชูคิเลมีคิเลก็ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับโหนึกว่าจะถ่ายไม่ทันแล้วดูบรรยากาศเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปดูว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะจบงานเนี่ยที่เวทีมีอะไรบ้างแล้วก็ footage รอบๆงานระหว่างนี้นะครับก็ ขอให้มีความสุขบ๊ายบายครับ
หมดแล้วครับแค่นี้ฮะกับคุณอ๋ออย่า
ค่ะ
ตกลงผมไม่ต้องพูดใช่ไหมฮะ
พูด
ถ้าพูดเนี่ยเวลาผู้เข้าแข่งขันจะ1 นาทีจะเหลือแค่30 วิละ
โอเค
คุณตัดเวลาคนแรก
ก็จริงๆแล้วแค่เป็นตัวของตัวเองครับเต็มที่มันมีโอกาสครั้งเดียวเนาะมันไม่มีโอกาสพลาดทำไปเถอะครับอย่าไปเสียใจครั้งนี้ไม่ได้เดี๋ยวครั้งหน้าก็ได้ครั้งหน้าไม่ได้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้สักครั้งแหละครับ
เหมือนเวลาเรากดกระชา
ว่าแล้วต้องวนกลับมาเรื่องนี้เลยเหรอ
โอเคขอบคุณมากครับ
มันกดตู้แรกมันอาจ10 ครั้งแรกมันอาจจะยังไม่ได้